Porsche เก้าเก้าสอง Carrera S ชุดแต่ง TechArt เต็มลำ ผมว่า ห้าร้อย ไปลายๆมีให้เห็นแน่ ๆ เป็น เก้าเก้าสอง Carrera S ที่แรงที่สุดสำหรับ Motion Garage ครับ
Thinking that I might be dead, dealing with the stress and you dealing with your Taking a couple steps back, back when I was tired of news. Now they see me on the news with that chopper that's bustin' loose. Are you bout it? Tell me, are you bout it? Are you bout it? Tell me, are you bout it? And if they keep on acting shady, that's what we
Motion Garage ครับ สวัสดีครับ นี่ Motion ครับ Motion โอเค วันนี้พระเอกของเราครับ Porsche เก้าเก้าสอง Carrera S นะครับ เก้าเก้าสอง Carrera S คันนี้ชุดแต่ง TechArt เต็มลำ เจ้ารถคันนี้เป็นรถของลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าประจำของเราเลย มีรถกี่คันกี่คันก็ให้เราทำ รถคันนี้เคยจูน stage หนึ่งกับเราไปแล้วเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วลูกค้าลูกค้าก็ไปใส่ท่อ พักท้ายของ Akrapovic มา นี่ cat back ของ Akrapovic แล้ววันนี้ครับมาทำอะไรกับ Motion Garage อีกรอบหนึ่งลูกค้ามา up stage มา up stage จาก stage หนึ่งเป็น stage สองครับ การ up stage จาก stage หนึ่งไป stage สองของเจ้า เก้าเก้าสอง คันนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ downpipe catless คันนี้เป็น downpipe catless นะครับ เดี๋ยวหุ้ม heat shield ด้วยสวยๆเลย อันดับที่สองนะครับที่จะต้องเตรียมก็คือไฟนะครับผมจากไฟ stage หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราอัปเกรดใหม่ทั้งหมด เราทำไฟใหม่หมดเป็น stage สองนะครับ รถคันนี้เนี่ยน้ำมันเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า แต่เดี๋ยว stage สองเราจะขยับเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เครื่องยนต์เนี่ยจะได้ถึง หกร้อย ม้าไหม แต่ผมว่า ห้าร้อย ไปลายๆมีให้เห็นแน่ๆนะครับผมกับเจ้า เก้าเก้าสอง Carrera S คันนี้นะครับ คันนี้ได้ผ่านการ service กับของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เปลี่ยนในส่วนของกรองแอร์ตัวนอกตัวในเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เช็ครั่วเรียบร้อยเช็คระบบไฟเรียบร้อยเอากรอง บี เอ็ม ซี มาเป่าเรียบร้อย Motion นะครับเปลี่ยนกรอง บี เอ็ม ซี กับเรานะครับทุก หมื่น กิโลเราล้างให้ฟรีนะครับผมฟรีตลอดชีพโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า เก้าเก้าสอง Carrera S คันนี้นะครับผมจาก stage หนึ่งไป stage สองเนี่ยจะขยับม้าไปได้เท่าไหร่กับ เก้าเก้าสอง Carrera S TechArt แรงปลอดภัยรับผิดชอบ Motion Garage ครับความ
We put in work. Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight.
Man, I think I see the light, yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide, see you on the other side, son. Ain't nobody know what I've been through. Ain't nobody know what I came to. I'm ready to go.
บทสรุปครับของ Porsche เก้าเก้าสอง Carrera S คันนี้ครับกับไฟ Stage สอง ของพวกเรา Motion Garage ครับฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ที่เปลี่ยนสำหรับคันนี้ก็คือเรื่องของท่อนะมี catless downpipe นะครับผมแล้วก็ตัว catback เนี่ยเป็นของ Akrapovic แล้วก็มีกรอง บี เอ็ม ซี ด้วยนะครับผมอ่ะทุกคนก็คงเห็นฟุตแล้วนะครับว่าไอ้เจ้า เก้าเก้าสอง Carrera S เนี่ยบน dyno มันมันขนาดไหนมันโหดขนาดไหนครับ Stage สอง by Motion Garage ครับที่เครื่องยนต์ครับหกร้อยสี่สิบสามแรงม้าครับที่ล้อครับห้าร้อยห้าสิบเก้าแรงม้าครับส่วนของแรงบิดคันนี้ครับ Stage สองของ Project A ครับทำได้อยู่ที่แปดร้อยหกสิบแปดนิวตันแปดร้อยหกสิบแปดนิวตันที่เครื่องยนต์นะแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบห้านิวตันที่ล้อ
Then you're dealing with your fucking life. The reason that we do it so that we can fucking feel alive.
แรงแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รับผิดชอบครับ Motion Garage ครับจบแบบนี้แหละเป็น เก้าเก้าสอง Carrera S ที่แรงที่สุดสำหรับ Motion Garage ครับไม่เคยทำแรงได้ขนาดนี้มาก่อนเยี่ยมเฉียบสวัสดีครับ
Taking a couple steps back, back when I was tired of news. Now they see me on the news with that chopper that's bustin' loose. Are you bout it? Tell me, are you bout it? Are you bout it? Tell me, are you bout it? And if they keep on acting shady, that's when we don't trust again. Just unload that fucking.